ขอโอกาสค่ะภันเต เวลาโยมนั่งสมาธิอะค่ะ แล้วมันชอบเหมือนจะคิดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ได้คิดในทางโลกนะคะ ถ้าคิดแบบว่ากายเนี้ยมันไม่เที่ยง มันมีแต่ของเน่าอย่างที่ภันเตเคยบอกข้างในมันมีแต่ของเน่าของเสีย ก็พิจารณากายอะค่ะ
อันนี้ไม่เรียกว่านั่งสมาธิ
มัน
เขาเรียกว่าเจริญสติ
ค่ะ
คือคำว่านั่งสมาธิเนี่ยมันเป็นเขาพูดกันทั่วไปนะแค่นั่งขัดสมาธินั่งหลับตาเนี่ย เขาก็เรียกว่านั่งสมาธิถูกไหม แต่จริงในความเป็นจริงมันไม่ใช่สมาธิไง สมาธิมันจะเกิดขึ้นได้มันต้องมีสติก่อน ไอ้ที่ยมยาวบอกเนี่ยคือนึกถึงร่างกายไม่สวยงามเนี่ยนี่คือการเจริญสติก่อน
ค่ะ
พอเรานึกถึงไอ้เรื่องนี้มากๆปุ๊บ เดี๋ยวสมาธิมันเกิดเอง
ค่ะ
แต่บางคนนั่งหลับตาจะนั่งสมาธิละ มันต้องผ่านด่านสติก่อน
เราต้องเจริญสติก่อนค่ะ
สติก่อนใช่ แล้วเดี๋ยวสมาธิมันจะเกิดทีหลัง ก็จะได้ไปฝึกใหม่อ่ะ ฝึกมีสติก่อน สมาธิเอาไว้ทีหลัง ยังเหมือนเราหิวข้าวอ่ะ ถ้าเราประสงค์ที่จะอิ่มใช่ไหม เราก็ต้องกินใช่ไหม เราก็จะอิ่มเอง
ค่ะ
เราไม่ต้องไปหวังว่าเราจะอิ่มถูกไหม ถ้าเราไม่กินเราจะอิ่มไหมไม่อิ่ม
ไม่อิ่มค่ะ
ก็เหมือนสติอ่ะ สติมันเหมือนการกินข้าวอ่ะ เราต้องเอาข้าวเข้าไปในปากก่อน แล้วเดี๋ยวเราไม่ต้องถามถึงความอิ่มเลยมันจะอิ่มหรือเปล่า เหมือนกัน ถ้าเราเจริญสติมากๆปุ๊บเดี๋ยวสมาธิมันเกิดเอง เราไม่ต้องคิดว่าเราจะนั่งสมาธิหรอก เดี๋ยวมันมาของมันเอง
แค่รู้ลมมีสติ
ใช่นั่นแหละ
ค่ะ
เราจะรู้สึกเราเองว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มสงบนั่นแหละเดี๋ยวมันจะมาของมันเอง
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนใหม่อ่ะนั่งสมาธิยังไม่ได้กันแน่พอนั่งหลับตาปุ๊บมันก็คิดถูกไหม นี่งั้นมันจะนั่งสมาธิได้ยังไงถูกไหม นั่นแสดงว่าเราไม่ได้รักษาความจริงถูกไหม ศีลข้อ4ไง มั่นคงในการรักษาความจริง เราบอกว่าเรานั่งสมาธิแท้ที่จริงแล้วเราได้สมาธิไหมไม่ได้ เอาสติให้ได้ก่อน เราจะได้รักษาความจริงด้วย ศีลข้อ4พูดแต่ความจริง มั่นคงในการรักษาความจริง ฉะนั้นจะต้องแยบคายในคำพูด แต่เราบอกว่าเรานั่งสมาธิเรานั่งได้จริงหรือเปล่า พยายามเจริญสติให้มันได้ก่อน เนี่ยนั่งเจริญผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับพังผืดม้ามปอดเนี่ยนึกถึงซากศพก็ได้อันนี้นั่งคิดได้เลย ถ้านั่งคิดเนี่ยไม่ได้เรียกว่าเจริญสมาธินะเรียกว่าเจริญสติก่อน คิดถึงธรรมะของพระเจ้าคิดถึงซากศพ นึกถึงลมหายใจเนี่ยเจริญสติ แต่ไม่ได้เรียกว่าสมาธินะ